ร้อนเดือดข้าวต้ม ไข่ ไอเจ็บคอรักษาสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ไม่รู้จะกินก็อะไรเลยข้าวต้ม มีปะมีประกาศกระป๋อง ไข่เค็มก็ไม่มี การเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ